อ่าสวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเนาะวันนี้ก็เป็นการ เอ่ออัดวิดีโอการสอนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเอ่อกลับเข้ามาดูนะครับ บางส่วนที่ไม่ทันเนี่ยก็สามารถกดหยุดดูได้ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นเรื่องต่อจากเรื่องของ เมื่อวันพุธนะครับ ก็คือการบวกลบเศษส่วนเนี่ยแหละ แต่ตรงนี้จะเป็นในในทางด้านของจำนวนคละนะครับ ก็หลักการมันง่ายๆนะครับ หลักการมันก็คือเราต้องทำให้ นะครับจำนวน คละเนี่ย มันกลายเป็น เศษเกินก่อนนะครับ ทำให้จำนวนคละกลายเป็นเศษเกินก่อน ซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น มีสองเศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้นะครับสองด้านหน้าเนี่ยเราจะเรียกมันว่าจำนวนเต็มนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือเศษส่วนนะครับ เวลาเราจะทำให้มันกลายเป็น เศษเกินนะครับ เราต้องทำการ คูณนะครับ เอาตัวเศษเอ่อตัวส่วนข้างล่างนะครับ คูณจำนวนเต็มแล้วนำไปบวกกับตัวเศษนะครับ มันจะได้เป็นสองคูณสองเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็น ห้านะครับ แล้วก็ส่วน ตัวส่วนเนี่ยเราจะใช้เลขเดิมที่เป็นส่วนของมันนะครับ ก็คือเลขสองนะจะกลายเป็นเศษเกินแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปลองวิเอ่อ โจทย์ตัวอย่างกันเลยนะครับ ผมเอาโจทย์ตัวอย่างมาจาก หนังสือหน้าที่ยี่สิบนะครับ หนังสือหน้าที่ยี่สิบ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เลย เดี๋ยวเรียงกันไปเลยนะครับ โอเค เริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยห้าเศษหนึ่งส่วนแปด ลบกับสามเศษห้าส่วน หกนะครับ ขอเช็คนิดนึงว่า อัดแล้วหรือยัง โอเค อัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผิดพลาด เดี๋ยวผิดพลาด โอเคนะครับ ตามสเต็ปเนาะ เราก็จะต้องเปลี่ยนให้ตรง จำนวนคละกลายเป็นเศษเกินก่อนครับ เอาห้ามาคูณกับแปดแล้วไปบวกกับหนึ่งนะครับ เอาสามมาคูณกับหกแล้วไปบวกกับห้านะครับ ห้าคูณแปดได้เป็นสี่สิบบวกอีกหนึ่งเป็น สี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนด้วยตัวเดิมคือเลขแปด สามคูณหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดนะครับ สิบแปดบวกอีกห้าเป็น ยี่สิบสามส่วน แปดนะครับ ตามนี้เลยเนาะอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ส่วนแปดนะครับ ยี่สิบสามส่วนหกนะครับ ส่วนเดิมเนาะ ใช้ส่วนเดิมนะครับ ใช้ส่วนเดิมของมันเองนะครับ โอเค ทีนี้ก็ตามขั้นตอนเดิมนะครับ เราต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับ เราถึงจะนำมาบวกหรือเอามาลบกันได้นะครับ เอาตัวเศษมาบวกมาลบกัน ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน วิธีการนะครับ ถ้าใครท่องสูตรคูณเป็นนะครับ เขียนลงไปได้เลยเนาะ แม่แปดนะครับ แม่แปดกับแม่หกนะครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่นะถ้าเรารู้แล้วเนาะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หาจำนวนที่มันเท่ากันครับ หาจำนวนที่มันเหมือนกันนั่นคือ ยี่สิบสี่ นั่นเอง แสดงว่าเราต้องหาจำนวนที่ไปคูณกับ แปด และ หก ให้มันได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็จัดการเลยนะครับ กลายเป็น สี่สิบเอ็ด ส่วน แปด ตรงนี้คูณด้วย แปด คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ ก็ แปด คูณ สาม นะครับ คูณทั้งเศษทั้งส่วนไปเลยนะครับ ถ้าใครทำการบ้านของเอ่อวันพุธที่ผ่านมาได้ก็ตรงนี้ก็จะสบายเลยนะครับ ต่อไป ยี่สิบสาม ส่วน หก นะครับ ตรงนี้ก็คูณ สี่ นะครับ กลายเป็น ยี่สิบสี่ สี่สิบเอ็ด นะ พอถึงตรงนี้นะครับ เราทำการคูณนะครับ คูณแยกกันนะครับ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนแยกกันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหลักการคูณด้วย เดี๋ยวเรื่องต่อไปเราจะเรียนการคูณนะครับ สี่สิบเอ็ด คูณ สาม ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ด้านล่างคือ ยี่สิบสี่ นะครับ ลบกับ ยี่สิบสาม คูณ สี่ เป็น เก้าสิบสอง ส่วน ยี่สิบสี่ โอเค ตรงนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น ส่วนเอ่อส่วนเท่ากันแล้วนะครับ นำเศษมาลบกันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น ตรงนี้หายไป มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบ เก้าสิบสอง กลายเป็น สามสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้ถ้าคำตอบนะครับ นักเรียนหลายคนที่ส่งการบ้านมานะครับ ไม่ทำให้มันเป็น จำนวนคละให้เรียบร้อยในตอนสุดท้ายนะครับ เราไม่นิยมตอบเป็นเศษเกินครับ คำตอบสุดท้ายเราจะต้องเป็นจำนวนคละ ซึ่งวิธีหา ทำให้เศษเกินกลายเป็นจำนวนคละน่าจะรู้แล้วเนาะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ทวนให้ สามสิบเอ็ด ตั้งนะครับ เอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนคือ ยี่สิบสี่ นะครับ หารไม่ได้ใส่ศูนย์ ยี่สิบสี่ คูณอะไรได้ สามสิบเอ็ด ก็ ใกล้เคียงที่สุดก็คือ หนึ่ง นะครับ สามสิบเอ็ด ลบ ยี่สิบสี่ ก็เหลือ เจ็ด นะครับ วิธีการนำมาเขียน นะครับ วิธีการนำมาเขียนคือ เอาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าจำนวนเต็มเนาะ เอาหนึ่งมาเขียนไว้ก่อนเลย หนึ่ง นะครับ ตัวเศษก็คือเศษเนี่ยแหละ เจ็ด ส่วนด้วยตัวหารของเรา นั่นคือตัวส่วนนะครับ จะสังเกตว่าตัวส่วนมันเนี่ยเท่าเดิมนะครับ ตัวส่วนมันจะเท่าเดิมเนาะ โอเค ได้คำตอบเป็นหนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่นะครับ ไปที่ข้อต่อไปกันเลย โอเค ต่อไปคือข้อสองนะครับ ข้อสองคล้ายๆกันนะครับ สลับไปเป็นการบวกบ้างนะครับ สองเศษเจ็ดส่วนเก้าบวกกับ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิดข้อ ข้อที่สองคือสามเศษหกส่วนเจ็ด บวกกับสิบเจ็ดส่วนห้านะครับ ก็ตามหลักการที่ให้ไปตอนแรกก็คือ เราต้องทำให้มันเป็นเศษเกินก่อนนะครับ มันถึงจะบวกหรือลบกันได้ ข้อนี้มีแต่ตัวตั้งนะครับที่เป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวตั้งมันกลายเป็นเศษเกินก่อนโดยการคูณแล้วเอาไปบวกนะครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ บวกกับอีกหกก็เป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนด้วยเจ็ด ส่วนตัวเดิมนะครับ บวกด้วยสิบเจ็ดส่วนห้า โอเค นะครับ ทีนี้ตัวส่วนต้องทำยังไงก็ไม่ต้องเขียนให้ดูแล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เจ็ดกับห้านะครับ ทำให้มันเท่ากันก็มีเอ่อเจ็ด ห้า สามสิบห้านะครับ แล้วก็ห้า เจ็ด สามสิบห้า เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วยเจ็ดตรงนี้ต้องคูณห้าครับ คูณห้า บวกด้วยสิบเจ็ดส่วน ห้าต้องคูณด้วยเจ็ด นะครับ จะสังเกตว่าเศษกับส่วนเนี่ยไอ้ตัวส่วนทั้งสองตัวเนี่ยคูณกันแล้วมันจะเท่ากันนะครับ ยี่สิบเจ็ดคูณห้ากลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่วนด้วยสามสิบห้า บวกกับสิบเจ็ดคูณเจ็ดกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนสามสิบห้าครับ ตรงนี้บวกกันเราจะได้เป็นสองร้อยห้าสิบสี่ส่วน สามสิบห้าเนาะ ตรงนี้วิธีเดิมนะครับ คือเอาสองร้อยห้าสิบสี่ตั้งหารด้วย สามสิบห้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปคิดกันเอง ให้คำตอบไว้คือ เจ็ดเศษเก้าส่วนสามสิบห้านะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้ข้อสามนะครับ ข้อสามมาดูในกรณีที่ เราไปบวกหรือลบกับจำนวนเต็มบ้างนะครับ จำนวนคละบวกลบกับจำนวนเต็ม อ่า ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวันพุธเนี่ย พี่ใน YouTube เขาจะบอกว่าเลขห้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเศษมีส่วนของมันอยู่นะครับ จริงๆแล้วมันคือห้าส่วนหนึ่ง นะครับ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วมันก็เป็นเศษส่วนธรรมดา แล้วก็ทำต่อได้เลยคือเอาเก้าคูณสองแล้วก็บวกเจ็ดนะครับ เก้า สอง สิบแปด บวกอีกเจ็ดก็เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้าส่วนเก้าบวกกับห้าส่วน หนึ่งนะครับ ตรงนี้ทริคง่ายๆ ถ้ามันเป็นเลขหนึ่งนะครับ ทำให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งเลย อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้เฉยๆนะครับ ยี่สิบห้าส่วน เก้าบวกด้วยห้า ส่วนหนึ่งนะครับ หนึ่งทำไงถึงเป็นเก้า คูณเก้าเข้าไปครับ อ่า กลายเป็นยี่สิบห้าส่วนเก้าบวกกับเก้า ห้า สี่สิบห้าส่วนด้วยเก้านะครับ ยี่สิบห้าบวกสี่สิบห้าเรากลายเป็น เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบโอ้คิดนานเลย เจ็ดสิบส่วนเก้านะครับทำเหมือนเดิมคือ เอ่อมันเป็นเศษเกินครับเราไม่นิยมตอบให้มันเป็นเศษเกินเพราะฉะนั้นทำให้มันเป็นจำนวนคละนะครับอ่ะทวนให้ เจ็ดสิบ หารด้วย เก้านะครับ เก้าหารเจ็ดไม่ได้ใส่ศูนย์และเก้ามาหารเจ็ดสิบ ท่องสูตรคูณไปครับเก้าอะไรใกล้เคียงกับเจ็ดสิบที่สุดเป็นเก้า เจ็ด หกสิบสามลบกันเหลือ เจ็ดครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้มันจะกลายเป็น เจ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเศษเจ็ดส่วน เก้านะครับตามเทคนิคเนาะ เป็นเจ็ดเศษเจ็ดส่วน เก้านะครับเป็นคำตอบ ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปคือข้อสี่เป็นแบบสุดท้ายนะครับข้อสี่เป็นแบบสุดท้ายถ้าเจ็ดเราเป็นตัวตั้งบ้างนะครับเจ็ดเป็นตัวตั้งบ้างหกเศษหนึ่งส่วนสาม เจ็ดอ่ะอย่างที่รู้ก็คือมันเป็นเศษส่วนได้เหมือนกันนะครับกลายเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งนะครับลบกับหกเศษหนึ่งส่วนสามมันจะกลายเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งลบกับตรงนี้ทำให้เป็นเศษเกิน หกคูณสามแล้วก็บวกหนึ่งนะครับหก สาม สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้านะครับส่วนสาม ที่ง่ายเลยฝั่งหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับทำให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เจ็ด คูณสามนะครับหนึ่งคูณสาม สิบเก้าส่วนสาม ไม่สวยไม่สวย เพราะฉะนั้นกลายเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนสามลบด้วยสิบเก้าส่วนสาม ส่วนเอ่อส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษมาลบกันได้เลยนะครับกลายเป็นสองส่วนสามนะครับก็จะประมาณนี้นะครับของ การเรียนการสอนในวันนี้เนาะเอ่อสี่ข้อที่เป็นตัวอย่างนะครับลองศึกษาดูจากตรงนี้แล้วเราก็ไปทำกันบ้านนะครับหน้าที่สิบแปดนะครับ homework สิบแปดและสิบเก้านะครับ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ดูใน ไลน์ เหมือนเดิมนะครับเพิ่มรูปเข้ามาได้เลยนะครับเพิ่มรูปเข้าไปในอัลบั้มของตัวเองที่ส่งเอาไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปสร้างอัลบั้มใหม่นะยัดมันเข้าไปได้เลยนะครับเอ่อพยายามถ่ายให้มันเห็นหน้าด้วยนะครับเพราะว่าครูจะได้ดูด้วยนะว่าเราทำหน้าไหนไว้นะครับ จากหน้าสิบแปด สิบเก้าในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือแบบฝึกหัด ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ